นครนายกเมืองมรดกของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ ผมวรพันธุ์ สุวัณณุสส์ครับรองผู้ว่าการจังหวัดนครนายกนะครับในฐานะของประธานกรรมการออกเสียง ประจำจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้ก็คงมีเรื่องดีๆสาระน่ารู้ที่มาพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครนายกอีกเรื่องหนึ่ง ครับก็ขอเชิญชวนนะครับในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับเป็นวันสำคัญของพวกเราอีกวันหนึ่งนะครับในการที่จะมาออกเสียง ใช้สิทธิเสียงของเรานะครับออกเสียง เรื่องของประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะครับพร้อมกับประเด็นคำถามพ่วง นะครับที่ทางรัฐบาลก็ได้กำหนดไว้ นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของประเด็นร่างรัฐธรรมนูญเรื่องของการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ นะครับกับเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในเรื่องของคำถามพ่วง ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับให้กาเป็นเครื่องหมายอย่างเดียวนะครับเครื่องหมายในช่องของ เอ่อคำถาม นะครับท่านเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบท่านกาในช่องสี่เหลี่ยม นะครับคำถามพ่วงก็เช่นเดียวกัน นะครับท่านเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในคำถามพ่วงท่านก็กากากบาท นะครับในช่องสี่เหลี่ยมนะครับสิ่งที่ผมห่วงพี่น้องประชาชนคือมาใช้สิทธิ์แล้วไปเขียนข้อความอะไรในบัตร ที่เขาใช้สิทธิ์ออกเสียงก็จะกลายเป็นบัตรเสียหรือไปใช้เครื่องหมายถูกหรือกาไม่ใส่ในช่องก็จะกลายเป็นบัตรเสียนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาใช้สิทธิ์สำหรับคนที่มาจะมาใช้สิทธิ์ได้นะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนนี้ครับว่าท่านที่จะมีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับก็มีสัญชาติไทยนะครับในที่ผู้แปลสัญชาติเนี่ย ก็ต้อง ได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี นะครับรวมทั้งกรณีของอายุต่ำไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับคือเด็กที่เกิดก่อนเก้าสิงหาสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับก็เรียนเชิญชวนที่จะมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับซึ่งหลายท่านก็จะได้รับ ใบจากทางอำเภอนะครับใบเชิญชวนให้ให้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์อยู่ที่หน่วยไหน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับวันที่เจ็ดสิงหานะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น นะครับหลักฐานในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะครับบัตรประจำตัวประชาชน หมดอายุก็ใช้ได้นะครับหมดอายุใช้ได้และช่วงนี้ทางอำเภอนะครับเสาร์อาทิตย์เราก็ เปิดให้ทำบัตรประจำตัวประชาชนกันอีกนะครับหรือบัตรหรือทางเอกสารต่างๆทางราชการออกให้นะครับเช่นที่มีรูปถ่ายนะครับบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐเอ่ยนะครับบัตรประจำตัวผู้รับบำเหน็จบำนาญนะครับสำหรับคนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับหกสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วเนี่ย นะครับบัตรใบขับขี่ นะครับหนังสือเดินทางพาสปอร์ตอะไรเนี่ยท่านก็สามารถนำหลักฐานตรงนี้มา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการออกเสียงลงประชามติได้ ขั้นตอนง่ายๆครับท่านไปที่หน้าหน่วย นะครับต้องไปตรวจสอบรายชื่อที่หน้าหน่วยนะครับบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหรือไม่บางทีเขาก็จะมี หรือไม่ก็นำเอกสารที่ทางอำเภอแจกไว้ให้ท่านกับที่บ้านเนี่ย นะครับนำเอกสารเนี่ย ไปที่หน่วยก็จะมีหมายเลขว่าท่านจะเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงระดับที่เท่าไหร่ก็ไปให้กับกรรมการประจำหน่วยนะครับแล้วก็นำบัตรประชาชนไปแสดงตนเพื่อขอออกใช้สิทธิ์ใช้เสียง นะครับแล้วก็รับบัตรนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็เข้าไปในคูหา แล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะครับในช่องอย่างที่ผมคุณอากาศเรียนไว้นะครับในช่อง สองอันนะครับอันบนก็คือเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ นะครับเห็นชอบไม่เห็นชอบ ข้างล่างก็เป็นคำถามพ่วงเห็นชอบไม่เห็นชอบนะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชน
ขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย